ฝันเห็นเพื่อนเก่าตายเป็นผีมาหลอกหลอนในความฝันให้ตกใจหวาดกลัวแปลจากไพ่อราเคินได้ว่าสภาพแวดล้อมที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้ท่านจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขท่านจะมีความสุขในงานที่ตัวเองทำและคุณสามารถควบคุม สถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีท่านสามารถแก้ไขปัญหาในงานของท่านได้ปัจจุบันเนี้ยความมีเสน่ห์ของท่านเนี่ยจะทําให้ท่านเนี่ยประสบสำเร็จประสบความสำเร็จในด้านความรักคุณกับคนรักเนี่ยมีแรงดึงดูดมหาศาลเข้าหากันแรงดึงดูดทางเพศทําให้ความรักของคุณ กับคนรักเนี่ยดำเนินไปด้วยความราบลื่นในอนาคตเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้จะมีการแข่งขันมีความอิจฉาริษยาอยู่รอบตัวจะมีการเปรียบเทียบมีมีคนอิจฉาริษยาท่านท่านจะต้องระมัดระวัง คู่แข่งในสายงานหรือคนที่อิจฉาริษยสและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ท่านจะต้องระมัดระวังคนขี้อิจฉาที่อาจจะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของท่านโดยที่คุณอาจจะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แลกนำโชค2.1.1.2.2.4 สีสองท่านจะต้องระมัดระวังในการครบเพื่อนและช่วงนี้ควรระมัดระวังคำพูดให้มากเพราะมีความอิจฉา,าริษยาอยู่รอบรอบตัวไม่ควรไว้ใจใครแม้แต่คนที่เคยเป็นเพื่อนก็อาจจะหันมาอิจฉาตาร้อนได้ค่ะ